เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่ทักทายก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะ นี่แหละครับ ในตำนานบ้านกกกล้วยนะครับเนาะ มันจะเกิดวิบัติเกิดอาเพศนะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ ในวัดถ้ำแห่งนี้ โอ้ย จีวรบินนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ นะครับ วิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะครับ นอนทมหลับทมฝันนะครับเนาะ มันจะล้มได้ยังไงครับ สามต้นพร้อมๆ กันเลยนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ พี่น้องก็ลองคิดดูนะครับเนาะ มันจะเป็นยังไงกับนิทานเรื่องนี้นะครับ มันจะเกิดอาเพศอะไรอีกนะครับเนาะ หมู่บ้านจะพังพินาศหรืออะไรนะครับ ทับบ้านทับเมืองนะครับ ตอนนี้นะ มันเป็นยังไงนะครับนะ หลังจากผึ้งแตกรังนะครับ หลังจากไฟไหม้ศาลหลักบ้านนะครับ ตอนนี้นะ จู่ๆ นะครับ ไม่มีลมไม่มีฝน อากาศดีนะครับ มา 3 วันแล้ว แดดทั้งวันนะครับ ต้นไม้นะครับ ลงพร้อมกันเลยสามต้นรวดเดียวเลยนะครับนะ เป็นเวลาพร้อมกันนะครับ <laughs> นี่แหละครับ คำสาบานออกฤทธิ์ออกผลแล้วนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ จีวรบินบ่อยว่องวังเลยแหละครับ หมายแล่นวิ่งหนีตายไงครับ เพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ นาทีระทึกนะครับ นาทีนี้นะครับ พูดไปสั่นไปนะครับ <laughs> โอ้ย เกือบตายแหม อาตมาเกือบเอาไปจี่แล้ว <laughs> เกือบเอาไปจี่แหม เกือบเอาชีวิตบ่รอด ว้าย กะสิมื้อคืนนี้บ่ คือมื้อคืนนี้บ่ คือจั่งใดเนาะ ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศแต่เช้าพุ้นเนาะ ว้าย แต่ว่าแม่นพ่อด้ามพอดีเว้าแล้วขนคิงลุกครับ พี่น้องเอฟซี มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใด สิไปเฮ็ดเล่นๆ บ่ได้ได้ครับ พี่น้องเอฟซีนะ นะ ไม่ใช่ที่จะไปทำเล่นๆ นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันมีบริวงบริวารคอยรักษาอยู่นะ ตรงนั้นนะ ผึ้งก็เกาะตามหน้าพงหน้าผานั่นน่ะนะ คืออะไรครับ เป็นบริวารของท่านนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เข้าใจไหม เอาเอ้ยครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาซอยกันเด้อ มื้อนี้เนาะ ขอเหื่อขอแฮงเด้อ คนในหมู่บ้าน คนในชุมชนเฮานี่ล่ะ ไผมีพร้า ไผมีขวาน ไผมีพร้า ไผมีขวาน ไผมีเลื่อย เอาลงไปเด้อ ซอยกันเด้อ ขอแฮงเด้อ เจ้าอาวาสเพิ่นขอแฮง ไม้ทับกุฏิเพิ่น โอ้ย เกือบตายพี่น้องเอ้ย เอฟซีเอ้ย นะครับเนาะ ซอยกันนะ คนละไม้คนละมือเด้อ บัดนี้ครับเนาะ นะคะ พี่น้องคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ช่วยกันนะคะ แหละครับ บัดนี้ครับ <laughs> เอาซอยกันคนละไม้คนละมือเด้อ บัดนี้ครับ เป็นจั่งใดบัดนี้ นะครับเนาะ โอ้ย อธิการก็โทรไปบ่เป็นครับ จีวรบินวังนะครับ พี่น้อง แล่นท่มหลับท่มฝันนะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ <laughs> พระก็ยังเอาบ่อยู่นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ <laughs> พระก็ยังย้าน พี่น้องเอฟซี <laughs> นับภาษาหยังคนเนาะ <laughs> พระยังไม่กันเหนียวนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ <laughs> มันจะเป็นลางบอกเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับเนาะ นะครับ พระท่านอธิการนะครับ ที่ดาวอังคารนะครับ พี่น้อง ที่โลกพระจันทร์นะครับ <laughs> มันเป็นจั่งใด ไปรับเงินบาปมาไงครับ พี่น้องเอฟซี ไปรับเงินบาปมาปุ๊บนะครับ พอตื่นเช้าขึ้นมาผู้ใหญ่บ้านประกาศปั๊บ <laughs> ต้นไม้หักทับเหมือนมีอะไรครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับนะ โดยผ่านใครครับ ผ่านอีสางเขียวไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ ผ่านอีสางเขียวนะครับ โดยใครครับ อีหงอกไงครับ มันเป็นเงินบาปนะครับ พี่น้องเอฟซี มันเป็นเงินบาปไงครับนะ มันเป็นเงินบาปไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ ได้มาจากการด่า ได้มาจากการใส่ร้ายคนนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เหมือนท่านไม่อยากรับไงครับ เหมือนท่านต่อต้านไงครับนะ เอาเงินมาช่วยทำบุญปั๊บ อีห่านี่ก็ด่าปุ๊บเลยนะครับ ไปใส่ร้ายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะครับเนาะ เหมือนท่านไม่อยากรับเงินส่วนนี้ไงครับนะ กูบ่เอาดอกนะครับ แต่พระรูปก่อนนะครับเนาะ พระอาจารย์รูปก่อนนะครับนะ ที่คนเคารพ คนนับถือ คนศรัทธา ท่านไม่ต้องการสิ่งนี้ ท่านกินข้าวกับเกลือนะครับเนาะ กินข้าวกับเกลือ อ่อมบอนกับเกลือ อ่อมขี้เหล็กใส่เกลือ ไม่กินเนื้อ ไม่กินอะไร ปลาร้าก็ไม่กิน น้ำปลาไม่กิน กินกับเกลือนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เหมือนท่านไม่อยากได้เงินส่วนนี้ เป็นเงินบาปครับ ของเงินอีหงอกนะครับ เป็นเงินนะครับที่พูดอะไรครับ ใส่ร้ายป้ายสีคนนะครับนะ นี่แหละครับ กรรมทำงานแล้วนะครับ เกิดกับคนไม่ดีนะครับเนาะ โดยผ่านอีสางไปไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ นะครับ ใช่นะครับ หลวงปู่ลิ่นท่านไม่รับเงินบาปไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ ท่านเคร่งครัดนะครับนะ กับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ มึงจะเอาเงินมา มาทำบุญแต่ว่ามันเป็นเงินบาปไงครับ เงินไปด่าคน เงินไปใส่ร้ายป้ายสีไงครับ มึงจะมาทำบุญแบบนี้มันไม่ได้บุญครับพี่น้องเอฟซีนะ มึงเอาเงินบริจาคปั๊บ มึงด่าพระอาจารย์ปุ๊บเลย ไปใส่ร้ายใส่ความเลย โดยที่มึงรู้เรื่องอะไรเลย นี่แหละครับ ฟ้ามีตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ ว้าย จีวรบินแหละครับ พี่น้องเอฟซี แล่นออกจากกุฏิแทบบ่ทันครับ พี่น้องเอฟซี เกิบบ่ได้ใส่บ่ล่ะครับนะ <laughs> เงินบาปนี่แหละครับ พี่น้องเอฟซีนะ เงินบาปไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ ท่านไม่ต้องการเงินแบบนี้ไงครับ เงินไม่บริสุทธิ์ไงครับ เงินจากการด่าคน เงินจากการใส่ร้ายป้ายสีคนไงครับนะ มันเห็นทันตาไงครับ พี่น้องเอฟซี มันเห็นทันตาเหมือนจะสื่ออะไรครับนะ บ้านเมืองจะวิบัติ บ้านเมืองจะชิบหายหรือเปล่าครับนะ นี่แหละครับนะ มันบอกถึงอะไรครับ เป็นลางบอกเหตุอะไรนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ ลองดูนะครับ <laughs> เอาเงินบริจาคปั๊บ ด่าพระปั๊บเลย นั่น คือเดียวกับลูกมึงเนาะ ไปใส่บาตรมื้อแรกด่าปุ๊บเลย ด่าออกมาแต่ปากวัดครับ พี่น้องเอฟซี อีห่านี่ก็คือกันบาดนี้ครับ เงินบาป เงินที่มึงเอาไปทำบุญน่ะนะ นะครับ หลวงปู่ท่านไม่อยากได้เงินมึง มึงไปด่าคน มึงไปใส่ร้ายป้ายสีคนอีหงอก เข้าใจไหม มึงไปด่าทำไม พระสงฆ์องค์พระเจ้าก็มึงยังไม่เว้นเลยนะ ใช่ไหมล่ะ มันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พี่น้องเอฟซี อ๋อ นะครับ เอาเงินไม่บริสุทธิ์ไปบริเวณสถานที่ที่ว่าท่านไม่รับค่ะ ใช่ครับ ท่านไม่รับครับเนาะ ท่านไม่อยากรับนะครับ ท่านรับรู้แล้วมันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ มันเกิดอาเพศเภทภัยเกิดขึ้นไงครับนะ ว้ายนะครับเนาะ จีวรบินนะครับเนาะ 100 เมตรเป็นของกูครับ พี่น้องเอฟซี <laughs> นี่แหละครับ พี่น้องเอฟซีนะ ลองคิดพินิจพิจารณาดู ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศแต่เช้าตรู่ครับบัดนี้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วมาซอยกันเด้อ เด้อค่ะเด้อ เด้อ มาเด้อ มันเหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้นเด้อ ขอเพื่อ ขออันแผ่เหื่อแผ่แฮงคนในหมู่บ้านเฮา มาซอยกันตัดไม้ออกจากกุฏิพระอาจารย์เด้อ มื้อนี้เด้อ ต้นไม้ทับสามต้นพุ้นน่ะ จักมันเป็นจั่งใด มันลมก็บ่มี แดดก็ออกอยู่ ลมก็ไม่มี ฝนก็ไม่ได้ตก <laughs> สามต้นลงพร้อมกัน คิดเบิ่งครับบาดนี้ <laughs> รองอธิบดีที่สอง ท่านเคยกล่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์และวัดถ้ำแห่งนี้ อ่านเจอในหนังสือรองแม่ทัพ ใช่ครับผมนะ แล้วคนก็ตามหาเหรียญของหลวงปู่ลิ้นนี่เยอะมากนะครับ ตั้งแต่สมัยคอมมิวนิสต์นะครับ พี่น้อง FC ว่ายิงไม่เข้านะ ต่างคนต่างนะครับ เลื่อมใสศรัทธาและก็อยากได้เหรียญ ถ่ายรูปท่านไม่ติดด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะ ถ่ายยังไงก็ไม่ติดถ้าท่านไม่อนุญาตนะครับเนาะ ไม่มีรูปท่านสักใบเลยนะครับเนาะ การที่จะมาปั้นรูปเหมือนอะไรก็แล้ว มาหล่อรูปเหมือน ต้องได้ขอขมา ขอนั่นขอนี่ถึงจะหล่อได้นะครับ ไม่ได้ธรรมดานะครับ พี่น้อง FC ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เหรียญนะครับ คนอยากได้มากนะครับเนาะ เป็นคนกล่าวขาน คนรุ่นเก่าๆ รองแม่ทัพหรือยศพันนั้นพันนี้เขาจะรู้นะครับ พระอาจารย์องค์นี้มากที่สุดนะครับผม ชื่อเสียงดังมากนะครับ พี่น้อง FC เพราะอะไรครับ ท่านเคร่งครัดนะครับเนาะ น้ำปูน้ำปลาไม่กิน ปลาร้าไม่กิน กินแต่เกลือนะครับ พี่น้อง FC ว้ายนะครับ ข้าวมาติดพุ้นแหละ แซ่บเสยนะครับเนาะ นี่แหละครับ ท่านถือศีลได้นะครับเนาะ โพะก็ให้ผมอยู่ของพระอาจารย์นะครับเนาะ ของหลวงปู่ลิ้นนะครับเนาะ เป็นราหูอมไงครับ ราหูอมจันทร์ครับ พี่น้อง FC ค้าขายร่ำรวยนะครับ พี่น้อง FC นะ โพะให้มานะครับ ได้จากมือนะครับ ของหลวงปู่ลิ้นเองนะครับเนาะ เจ้าคุณนะครับ โพะจะให้เจ้าคุณคืออะไรครับ มะพร้าวตาเดียวนะครับ จะให้มะพร้าวตาเดียวกับเจ้าคุณ คุณกี่มาให้ 100,000 แล้ว แต่โพะไม่ให้นะครับ ว่าจะให้เจ้าคุณ <laughs> นี่แหละครับ พี่น้อง เหรียญกับโพะเยอะนะครับเนาะ นะ เพราะโพะเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่รุ่นแรกๆ นู่นนะ ตั้งแต่ไม่ได้เป็นครูนะครับ FC นะ ตั้งแต่เรียนอยู่นาแกนะครับ เป็นลูกศิษย์เนาะ นะครับนะ